ครับอยู่กับผมชายโอเคที่ทักนะครับคลิปนี้พาชม รถสวยรถหล่อ เมืองโคราชอีกแล้วครับแต่รถคันนี้เป็นรถปากช่องนะ ไร่อ้อยเรณูครับ รถปากช่องคันนี้วิ่งอยู่ตอนนี้วิ่งอยู่วิ่งอ้อยอยู่ที่ โคกกวดนะครับโคกกวด บ้านอะไรวะโคกแมลงวันนะ วิ่งกันน่าสี่พ่วงนะครับตอนนี้จอดรอคิว โอ้ เต็มลำครับ ความหวานมาเต็มลำ โคตรหล่อเลยคันนี้ กระบะน่าจะสูงสัก เมตรเก้าสิบนะผมว่าทรงเนี้ย ล้อนี่เงาเลยครับ รถบ้านนี้สะอาดทุกคันนะ ขึ้นของเสร็จปุ๊บมาเป่า เป่าฝุ่นนะครับ หมูส้นชัยนครปฐม จัดทรงโดยช่างสมชายนะ ช่างสมชายทั้งบ้านเลยครับ มีเมกาเมกาสองคันสามคันเลยสามอีกคันนึง ตัดอ้อยอยู่นะ อ๋อโคตรรอ เดี๋ยวพาชมสองคันนี้เดี๋ยวขอดูสามหกก่อน ตั้งใจมาดูสามหกโดยเฉพาะเลยผม มุมก็จะย้อนแสงหน่อยๆนะครับ บารมีพ่อแม่ ไร่อ้อยเรณู ไฟโปรเจคเตอร์ครับ คันนี้เพิ่งออกได้ประมาณ เดือนไหนวะ สองสามเดือนที่แล้วนะผมว่าน่าจะประมาณนี้ อืมราวไฟช่างสมชายแล้วหล่อเลยครับ ข้องอลงมาแล้วก็ เฉียงอะ เฉียงตรงแบบโอ้โหได้ทรงมาก กระจกนี่เรียงแน่นเลยนาซา อ๋อ อันนี้ก็เพิ่ง remap มานะครับได้ข่าวว่าเพิ่ง remap มาจากช่างม่อนนะ สีเขียว เขียวตัด ฟ้า ตอนแรกผมว่าจะมาถ่ายอันนี้ตั้งแต่เขาออกมาตอน อยู่ศูนย์อีซูซุแล้ว แต่ว่าติดเรียนนะ โคตรพลาด โหสีดำเมี่ยมเลย ดูแลดีมากครับ อะไรเนี่ย เกียวกาด อืม ไฟถอย ไฟถอยนี่น่าจะเป็นสเต็ปนะ ไฟสีฟ้า สุดจัดเลยครับ กระบะมีเนียม กระบะมีเนียมซุ่นใช้ด้วยนะ โอ้โห มาถ่ายกับไร่อ้อยนี่ต้องเดินดีๆหน่อย เดินไม่รู้เรื่องก็ สะดุดได้ สะดุดต่ออ้อยล่มได้นะนี่ อืม กิฟทั้งตัวแม่ตัวลูกเลยครับ โอ้โห ท่อก็เดิน เดินออกสองฝั่งเลยนะ ท่อไปฮะ แล้วก็มีหม้อ ฝั่ง ฝั่งคนนั่งครับ ถังเครื่องมือ มิชลินเรียง เพ้นลายด้วย ถังน้ำมัน ขึ้น ขึ้นทะเลป่ะ อืม ออกแนวญี่ปุ่น ญี่ปุ่นอะนะ นี่ครับ กำลังนิยมเลยฮะ เรียงท่ออย่างนี้ เรียงท่อ ข้างล่างกับถังเครื่องมือนะ รถคันสีเขียวตัดด้วยดุมล้อ ดุมดุมล้อสีแดง หัวหกตัวครับ ข้างละสาม พาดหล่อชิบหายเลย โอ้ คุ้มค่าก็ขี่รถมาได้แท้ ล้างไม่ไหวใจมันพังฮะ เกี่ยวกาดอีกแล้ว ดูมุมไกลๆกันบ้าง ปาดมุมนี้ยังรอ นี่ก็จอดรอรออีกคันหนึ่งครับ แล้วก็รอคิว รอคิวไปลงน้ำตาล คอนบุรีนั่นแหละ ทรงอย่างได้อะความฝันของใครหลายๆคนเลยนะนี่ อื้อหือ คันนี้ไฟสเต็ปนะครับ ไฟสเต็ปที่ว่าสลับกับสีขาว สีฟ้า สีขาวเงี้ย โคตรสุด มุมก็จะย้อนแสงนิดนึงอะ ช่วงเย็นครับ เอาใจคนรักสีเขียวเลยคันนี้เออ ลวดลายแบบคมจัดสวยด้วย ไม่เลี่ยมไม่ไปโรงงานครับบ้านนี้ โอ้โห บังฝุ่นคันสีดำเมี่ยมเลย ล้อดำฮะ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเล็กๆของผม อีกเช่นเคยครับ ขอบคุณครับ